สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติมาอำเภอบางปะหันครับจังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้วันที่ประมาณยี่สิบเก้าสิงหานะฮะ ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับหกสิบเจ็ดนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจว่าคลิปเก่าไม่ครับผมลงคลิปไปครั้งนี้น่าจะสองครั้งนะฮะที่หลังจากเสร็จนะนะฮะก็เป็นบ้านทรงปั้นหยาพื้นที่หน้ากว้างเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับพื้นที่รวมเลยทั้งหมดเลยนะฮะเจ็ดสิบเก้า เกือบนิดเดียวแปดสิบตารางเมตรครับท่านผู้ชมนะคิดว่าแปดสิบแล้วกันนะฮะบ้านหลังนี้นะฮะหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหน้านะครับแล้วก็มีห้องรับแขกมีสองห้องนอนแล้วก็มีหนึ่งห้องครัวนะฮะมีห้องน้ำด้วยนะครับถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าครับยกสูงประมาณหนึ่งเมตรนะฮะถ้าพื้นวัดมาจากข้างล่างตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆแต่ถ้าเพื่อนๆออกไปแล้วยกสูงบอกเจ้าของโครงการยกสูงนะ รับรองว่าสวยมากๆเสานี่โอ้โหเสาเยอะนะท่านผู้ชมนะเสาเยอะถึงเกือบเยอะมากเดี๋ยวไปนับดูพร้อมกันดีกว่าไปดูบ้านทรงปั้นหยาและอย่าลืมบอกเจ้าของโครงการไพรัชทรงไทยนะบอกว่าดูมาจากกิตติลดได้หลักแสนเลยไปดูบ้านดีกว่าครับ ข้างหลังผมนะครับเป็นบ้านไม้สักทองนะครับนะฮะของร้านไพรัชทรงไทยติดถนน สายเอเชียนะครับเบอร์โทรศัพท์อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนะถ้าเกิดว่ามองไม่ชัดก็ไปดูใต้คลิปวิดีโอแล้วกันหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงนะครับ ระ ซุ้มบันไดนี่ที่เห็นอยู่ก็เก้าตารางเมตรนะครับส่วนระเบียงครับระเบียงหน้าเต็มหน้าบ้านเลยครับกว้างเจ็ดเมตรห้าสิบลึก เท่าไหร่ฮะ ลึกสองเมตรครับตรงนี้อยู่ที่สิบ ห้าตารางเมตรกับท่านผู้ชมหยดน้ำล้อมรอบหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ฝาเฟี้ยมฝาเฟี้ยมสวยงามครับท่านผู้ชมเสาไม้สักเสคานรอดทุกอย่างไม้สักทองขอโทษทียกเว้นเสนะฮะยกเว้นเสนิดเดียวนะฮะที่เหลือไม้สักทองหมดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่มุมห้องน้ำนะฮะด้านหลังนะท่านผู้ชม นี่คือห้องน้ำด้านหลัง นะครับนี่ฮะหลังคายืดฝั่งห้องน้ำนี่ทำพิเศษหน่อยหนึ่งเป็นฝาบางใบครับท่านผู้ชมเสากลมเหลาสวยงามครับท่านผู้ชมนี่ฮะนี่เดินบรรยากาศดูบ้านนิดหนึ่งครับนี่ นี่คือด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะฮะบางอย่างที่ยังไม่เสร็จก็คือกระจกนี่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 สวยงามครับสวยงาม นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะบ้านหลังนี้ถ้าเพื่อนๆเอาไปยกสูงนี่สวยจริงๆครับดูไม้สักทองฮะเสาใหญ่นะฮะเสานี่เส้นผ่าศูนย์กลางมีหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองก็มีนะครับนี่เสานะครับอ่าเพื่อนๆต่อเสานะฮะ เปลี่ยนเสานะฮะไม่เรียกว่าต่อดีกว่าเพราะก็สามารถเปลี่ยนเส้นยกสูงได้สักสองเมตรยี่สิบอ่าสองเมตรห้าสิบนี่สบายเลยนะเพราะเสานี่รวมทั้งหมดนะฮะห้ายี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเสาครับท่านผู้ชมนะนะฮะยี่สิบเจ็ดเสา นี่ด้านหน้านะฮะนี่ด้านหน้านะครับ นะฮะดงซุ้มนะฮะส่วนรถกำลังด้านขวานี่ผมไม่ได้เดินไป <laughs> โทษทีครับโทษทีมันมันยากขึ้นเลยรกอ่าไม่ใช่ฮะ <laughs> เท้ารองเท้า <laughs> มีฝนตกเมื่อคืนนะฮะท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในดีกว่าครับ นี่ฮะบันไดทางขึ้นนี่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชม เกือบสองนะห้าขั้นบันไดนะฮะนี่คือห้าขั้นบันได ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ขึ้นมาถึงก็เจอเลยฮะระเบียงนี่ขอโทษทีนะซุ้มบันไดพร้อมกับระเบียงนะครับดูไม้สักทองก่อนสวยงามมากๆครับท่านผู้ชมหลุมลึกนี่ก็ไม่เยอะนะฮะประมาณสักอ่าผมดูแล้ว สักสิบเซนสวยงามเป็นหลุมแปดเหลี่ยมฝ้าหลุมฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะไม้สักทองนะฮะและบ้านของไพรัชทรงไทยนี่ใช้ไม้สักทองที่มีอายุนะฮะ ไม้แข็งไม้ มีอายุอ่ะครับอ่าดูหน้าบ้านก่อนเห็นไหมนะลูกกรงโอ้โหมีการกลึงหัวเสาโอ้โหนี่กลึงนะฮะท่านผู้ชมต้องไปจ้างก็กลึงนะครับกลึงให้หัวเสาสวยงามนี่ฮะนี่คือพื้นระเบียงหน้าบ้านนะครับประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้โห ด้านบนก็มีการใส่ลูกลูกเล่นนะฮะว่านี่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 บานประตูความสูงนี่สองเมตรกว่าๆครับ นะครับ นะสองเมตรกว่าๆนะฮะเปิดประตูเข้าไปข้างในนี่ท่านผู้ชม เนี่ยเปิดประตูเข้ามาข้างในแล้วนะ นี่ครับประตูเปิดมาข้างใน บ้านนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ นี่คือ ภายในห้องนะครับภายในห้ององค์รับแขกนะก็เชื่อมต่อกันหมดเลยครับก็ สามคูณ เท่าไหร่ฮะสามคูณสี่เมตร ฮะไม่ใช่ฮะหน้ากว้างสี่เมตรห้าสิบนะจ๊ะท่านผู้ชมลึกนี่หกเมตรเจ็ดสิบห้านะครับก็คือเกือบเกือบอ่ะ นะเกือบเกือบเท่าไหร่ฮะคิดว่าหกเมตรเจ็ดเมตรละกันนะฮะเจ็ดเมตรละกันเพราะว่ามียื่นออกไปนิดหนึ่งนะครับนะเกือบเจ็ดอ่ะเกือบเจ็ดนิดเดียวอ่ะเออนี่ฮะฝ้าหลุมนะฮะนี่ไหนดูนะฮะแต่ว่ารายละเอียดนี่ก็ไปเก็บหน้างานนะครับนี่ เป็นไงฮะเป็นไง นี่ฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องแล้วครับเข้ามาในห้องแล้วนะฮะ นี่ฮะห้องนอนครับห้องนอนบานประตูเข้ามานะห้องนอนแล้วครับนี่บานประตูเข้ามาห้องนอนอันนี้ก็ สามเมตรนะครับสามเมตรคูณสามเมตรอ่าเจ็ดสิบห้าหารครึ่งก็ อ่าสามเมตรเจ็ดสิบ สามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนอ่าโอเคนะฮะ โอเคครับสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนเอาแบบนี้แล้วกันนะขาดเหลือนิดหน่อยครับขาดเหลือนิดหน่อยครับโอเคนะฮะหน้าต่างนะครับนี่เห็นหน้าโชว์เสาดูฮะท่านผู้ชมโชว์เสา เสานี่คงทนแน่นอนนะเสาภายในบ้านเนี่ย อ่าเสาภายในบ้านนี่ ก็เรียกว่าเป็นเสาธรรมชาติไม่ใช่เสากลมโอ้กิติขอโทษครับพูดผิดอีกแล้วนี่ข้ามมาอีกห้องนึงครับพื้นที่เท่ากันเลยครับท่านผู้ชม ไปไหนฮะบ้านหลังนี้สวยงามไหมครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับห้องนอนที่สองนะครับสามเมตรคูณสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนี่ฮะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมอ่า ห้องถัดไปครับนี่ฮะบานประตูเปิดมาข้างหลังนะครับเป็นห้อง อ่าห้องน้ำมีพื้นที่ใช้สอยนั่งน้ำผมเรียกว่าห้องครัวได้นะครับก็เราสามารถทำอะไรก็ได้วางโต๊ะรับประทานอาหารสักตัวหนึ่งนะฮะนั่งกันสองสามคนได้สบายๆนะครับสามสี่คนก็ยังได้เลยนะฮะอันนี้ห้องน้ำนะครับนะฮะตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปมุงเอ้ยไปปูกระเบื้องหน้างานนะฮะโอเคนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนิดนึง นี่สรุปให้ฟังนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม อ่าโอเคนะครับบ้านหลังนี้เป็นเรือนไม้สักทองนะครับ อ่ะสรุปตรงนี้แล้วกันบ้านหลังนี้นะครับเป็นของโครงการไพรัชทรงไทยนะครับอยู่ติดถนนสายเอเชียหลังนี้ เกือบแปดสิบตารางเมตรนะครับมีหนึ่งซุ้มบันได อ่ะศาลาดีกว่านะฮะหนึ่งศาลา หนึ่งระเบียงหน้าแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกสองห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำครับนะฮะแปดสิบตารางเมตรเองเยอะนะฮะ สูงประมาณหนึ่งเมตรเอาเป็นว่าจากพื้นลงไปเลยนะหนึ่งเมตรเกือบยี่สิบอ่ะเออแต่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเสาได้บอกลูกบอกเจ้าของโครงการขอเปลี่ยนเป็นสูงเลยเพราะว่าเสาทั้งหมดที่เขาอัดไว้ฐานล่างเนี่ยถึงยี่สิบเจ็ดเสาอ่ะ แล้วเป็นเสากลมขนาดใหญ่เป็นเสาไม้สักเพื่อนเพื่อนก็เปลี่ยนเป็นไม้สักก็ได้เป็นเสาธรรมชาติหรือว่าเป็นเสากลมธรรมชาติหรือว่าเสา กลมแต่ว่ากลึง ฮะกลึงออกทุกอย่างเอาแต่แก่นมันอ่าบอกเขาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะต่อรองได้ราคานี่ดูใต้คลิปนะครับหลังนี้เป็นทรงปั้นหยาคู่แฝดอ่องเดียวสองหลังซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็บอกว่าดูมาจากกิตตินะเดี๋ยวขอลดให้หลักแสนเลยครับท่านผู้ชมใช้ความสามารถผมว่าอาจจะได้อ่าโอเคนะฮะกดติดตามนะครับกิติไปก่อนชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมโทรจองเลยต่อรองเลยครับไปก่อนครับ